สวัสดีครับ FC 2หลังเลนทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านทองเอกเจรินยนต์สาขาชะอำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ได้ข่าวมานะครับมีรถ p X ี160ตัวใหม่มาลงแล้วนะครับกับเจ้า p X ี160ตัวนี้เป็นตัว all new ปี2021นะครับเป็น m i n น r c h เช g งทั้งหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างครับว่ามีอะไรแตกต่างจากเดิมไปบ้างนะครับไปกันเลย Oh let me up with a bright smile on now Put me in the dark so I won't get us now To the moonlight I see are real right now To the sky yeah. looking high. Yeah. All the people, yeah. you're the one and yeah. only.